สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการ จัดส่งเครื่อง แกะเปลือกข้าวโพดนะครับ ไปให้ที่ลูกค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองเครื่องนะครับ ตอนนี้เราจะใช้มอเตอร์อยู่ที่3แรงนะครับ3แรง ตอนนี้เราจะทำการทดลองเสียบ นะครับ ว่าใช้ได้ครับ ถือว่าทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ ครับ วิธีการดูแลรักษาของเครื่องแกะเปลือกข้าวโพดตัวนี้ก็คือ ให้ อัด จระบีนะครับ ตรงเฟืองนะครับ เฟืองทดรอบพวกนี้นะครับ ให้อัดจระบีครับ ให้ดูแลด้วยนะครับ ตัวนี้จะทำให้การ ทำงานของเครื่องมีอายุยืนนานยาวนานนะครับ สายไฟที่ใช้ก็ แนะนำให้เป็น2x4นะครับ เพื่อที่จะให้ไฟเดินได้สะดวกนะครับ แล้วก็ทำให้มอเตอร์ใช้งานได้นานแล้วก็ไม่เกิดอาการร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นที่นำข้าวโพดเข้านะครับ เข้าตรงฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เปลือกข้าวโพดก็จะออกตรงนี้นะครับ ที่แกะแล้วนะครับ จะออก ช่องนี้นะครับ แล้วก็เมล็ด หรือว่า หัวข้าวโพดที่แกะแล้วนะครับ จะออกทางฝั่งนี้นะครับ ออกทางช่องทางนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะทำการแพ็คนะครับ แพ็คลังไม้นะครับ ในการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ จะมีการต้องทำการห่อมอเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของสินค้านะครับ ให้ผู้รับได้รับสินค้าที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับผม
เอาของไปส่งนั่นมาหรือยังนะ